โดยรวมเนี่ยสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก็ปกติคุณผู้ชม แต่ว่าในเรื่องของข่าวบิดเบือนยังคงถูกปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยสื่อกัมพูชาเสนอข่าวครับ บอกว่ามีกลุ่มองค์กรภาคประชาสังคมของกัมพูชาเรียกร้องให้ประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยมากดดันไทย ให้ยุติการรุกล้ำแล้วก็การล้อมรั้วในดินแดนของกัมพูชาเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเราวางรั้วลวดหนามในดินแดนของเราไม่ใช่ในของกัมพูชา แต่ข่าวกลับไปบอกว่าเป็นแบบนั้นนะครับ คือกัมพูชาบอกว่าการที่ทำแบบนี้เป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ทางกองทัพไทยก็ยืนยันครับว่าเราวางเครื่องกีดขวางเนี่ยเพื่อป้องกันตัวเองในเขตอธิปไตยของเราเองด้วย เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ผิดข้อตกลงหยุดยิงแต่อย่างใด แล้วก็พร้อมร่วมมือแก้ไขปัญหาพื้นที่ชุมชนรุกล้ำดินแดนที่จังหวัดสระแก้วครับ เรื่องนี้พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกกล่าวนะครับว่ากัมพูชามีการใช้ภาคประชาสังคมเข้ามากดดันครับทั้งการแสดงออกที่พื้นที่ชายแดน การสื่อสารผ่านสื่อ คือเขาหวังผลนะครับต้องการจะให้กระทบต่อภาพลักษณ์ของไทยในสายตาชาวโลก ก่อนหน้านี้ก็จะเห็นได้จากการที่กัมพูชาเนี่ยเอามวลชน แล้วก็ประชาชนมาแสดงพฤติกรรมยั่วยุไม่เหมาะสมต่อทหารเราที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว โดยข้อมูลที่กัมพูชากล่าวอ้างแล้วไปเรียกร้องต่อสหรัฐเนี่ยล้วนเป็นข้อหาเป็นเนื้อหาที่บิดเบือนไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นนะครับกองทัพบกยืนยันว่าทุกปฏิบัติการทางทหารเป็นไปตามสิทธิ์และขอบเขตที่กำหนดตามหลักสากล เราไม่เคยไปกระทำการใดๆไปรุกล้ำพื้นที่ชายแดนเลย โดยเฉพาะที่กัมพูชากล่าวอ้างเรื่องการจัดวางรั้วลวดหนามเนี่ยยืนยันว่าทหารเราดำเนินการอยู่ในเขตประเทศเราเอง แล้วทำก็เพื่อป้องกันตัวเองป้องกันประเทศรวมถึงดูแลความปลอดภัยให้ประชาชน อันนี้เป็นไปตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งกฎบัตรสหประชาชาติ ส่วนที่มีการแชร์ข้อความพร้อมเอกสารเรื่องให้พลเรือนออกจากพื้นที่ชายแดนเลย แชร์กันตามกลุ่มไลน์แล้วก็โซเชียลมีเดียเนี่ยเนื้อหาสาระโดยสรุปที่แชร์กันบอกว่าให้ประชาชนที่ตอนนี้อยู่แนวชายแดนอพยพออกจากพื้นที่ เรื่องนี้กองกำลังบูรพายืนยันว่าเอกสารที่ส่งกันให้ว่อนนี่เป็นเอกสารปลอมนะครับ มีพิรุธหลายจุดทีเดียว จัดทำขึ้นจากผู้ไม่หวังดีครับ ปัจจุบันกองกำลังบูรพากำลังสืบสวนหาต้นทางของเอกสารปลอมนี้อยู่ ถ้าตรวจพบก็มีความจำเป็นจะต้องดำเนินคดีจนถึงที่สุดครับ